นี่ให้มาเที่ยวนะคะ มาแค่วันสองวันนี้เขายังเที่ยวไหนให้มาอยู่นี่ไม่ไหวนะคะแบบนี้
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะเราจะไปแวะเที่ยวที่น้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมวิว รอบๆน้ำตกนะคะ สั่นมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูหิมะนะคะ กองอยู่บนโต๊ะ
นี่นะคะ กองพะเนินแบบนี้เลยค่ะหิมะ สูงๆ ปกติถ้าช่วงหน้าร้อนคนก็จะเยอะนะคะ แต่ว่า เนี่ยหน้าหนาวไม่ค่อยมีคน ถ้าเป็นหิมะแบบนี้มันจะเดินง่ายนะคะ แต่ถ้าจากหิมะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะเดินยาก นี่รองเท้าที่ซื้อมานี่ได้ผลจริงๆนะคะ เห็นไหมคะมันจะยวบ แบบนี้เดินง่ายหน่อยค่ะ ไม่ค่อยแบบ ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่มา เหนื่อยกว่านี้ อันนี้หิมะค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ทางเดินขึ้นไปบนน้ำตกนะคะ เขาก็จะมีถังขยะนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่า หมาแนะนำเข้ามาได้ แต่ว่าต้องมีสายห้อยคอนะคะ
อันนี้นี่ยังไม่ตกเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถ้าตกเยอะๆนะคะทุกคนใบนี่จะเป็น สีขาวหมดเลยค่ะ อันนี้ตกให้คนเขา <laughs> เราไม่ชอบ ไม่เคยมาอยู่ข้างหลังให้เขาแซงไปก่อนเลยเพราะเราเริ่มช้าละ หน้าตานี่แดงหมดเลยนะคะ เพราะมันเย็นมาก นี่จมูกเลย ถึงแล้วค่ะทุกคนน้ำตกนะคะ ทุกคน ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยค่ะ
ก็สวยๆนะคะ เป็นอะไรที่แปลกตาที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะคะ เขาก็มีหลายชั้นอยู่นะคะ เนี่ยน้ำตกนี่ เห็นข้างบนมุมซ้ายนิดๆนะคะ